นะเดี๋ยวมาถึงช่วงของ4หุ้นสวิงกันเลยดีกว่านะครับต้องบอกว่าทีมข่าวของหุ้นไซมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวมีความ โดดเด่นนะครับมีความน่าสนใจนะครับเริ่มจากตัวแรกนี่คือตัวของเดลต้านะครับที่เอ่ยมาเมื่อครู่นี้
ค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้เดลต้านี่ตลาดเย็นกว่านี้นะวันนี้เดลต้าปิดที่986 บาทนะครับเพิ่มขึ้น74บาทคิดเป็น
80
8.11% เรียกว่าแหมเกือบ 1,000 บาทแล้วนะ
ค่ะ
เห็นมุกหุ้นเดลต้าเกือบ
อาจจะมีโอกาสให้เราได้เห็นหรือเปล่านะคะก็ต้องรอติดตาม
พรุ่งนี้แตะ 1,000 บาทไหมหรือทะลุ 1,000 บาทก็ต้องมานั่งลุ้นกันตรงจุดนี้
<laughs> อ่า ค่ะ
นะครับนี่คือสวิงตัวแรกส่วนสวิงตัวที่2นะครับ CRC
อืม
นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่45 บาทเพิ่มขึ้น25 สตางค์นะครับคิดเป็น 0.56% นะครับส่วนตัวที่3นะครับ AS หรือว่า
ค่ะ
Advance วันนี้ราคาหุ้นปิดที่202 บาทนะครับราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนตัวที่4ตรงหัวหรือว่า TH นั่นเองวันนี้ราคาหุ้นปิดที่2บาท14 สตางค์เพิ่มขึ้น18 สตางค์คิดเป็น 9.18% นะครับนี่คือ4หุ้นสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าอยากเข้าไปลุยนะครับไปเล่นอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดู แนวรับดูแนวต้านดูจุดคัดด้วยนะครับเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาตัดสินใจนะในการซื้อขาย4หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้ครับผม